สวัสดีครับผม เดินดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่บ่วงคือเก่าครับผม ใส่บ่วงใส่หนูคือเก่า บ่วงร้อยหลังครับผม เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ ไม้กับ อยากฮกแน่ครับผม เพราะว่าทันเกี่ยวข้าวออก ไม้ยังดิบๆอยู่เลยครับผม สิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ครับมื้อนี้ ติดตามมันครับผม เดี๋ยวเตรียมโตกันครับ หาปักบ่วงครับผม ครับผม นี่ครับผม หนู ฮอยหนู นี่ครับ แล่นข้างน้ำมาครับนี่ นี่ครับ คุณครับ ควายมัน อ้อมโอ่งแดงเลยครับผม ไม้นี่ แต่เป็นหนูท้องขาว เอ้ย เป็นหนูตีนต่ำครับผม ไม้นี่เป็นหนูตีนต่ำ นี่ครับ คลอง คลองข้างในแปนหมดเลยครับผม แปนดีครับผม รอติดตามมันครับผม ไม้นี่ ผมว่ามื้อแลงนี่ จักสิตำสิถืกแล้วครับ ติดตามมันครับผม ข้างเถียงครับผมนี่ พี่ครับผม เรียบร้อยนะครับ เหลือบ่วงเจ็ดหลังครับผม มาสุดทางก่อนครับผม ใส่คูนี่ครับผมนี่ จากเถียงหน่วยนั่นครับผม เถียงโอ่งแดง ไหลมาครับผม นี่ แล้วมาแยกมาข้างคูนี่ครับ มาเรื่อยๆ จนสอดถนนไปแล้วครับ สิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเช้า มื้อแลงครับผม สิเป็นจั่งใดมื้อแลง สิหมานบ่ ติดตามครับผม หาหม่องใส่อีกเจ็ดหลังนี้ก่อนครับผม พอได้ลุ้นได้ยามอีก โอเคครับผม รอลุ้นกันตอนยามกลางคืนเลยครับ ว่าสิเป็นจั่งใด มาครับผม ได้เวลายามบ่วงครับผมบัด รอบแรกครับผม ทุ่มกว่าๆ ออกยามบ่วงยามหนูครับ หมานบ่ นี่ครับผม ไม้แรก ตำแล้วครับผม มาทันจังได้ตำแล้วครับผมนี่ โอ้ หนูน้อยบ่ แต่ว่าเป็นฮอยหนูใหญ่อยู่เด้ครับ คือตำนอ ติดตามมันครับผม ยังเงียบอยู่ครับผม ไปครับผม ติดตามครับ ยังเงียบๆ อยู่ครับผม ตำหลังเดียว เบิ่งกันเป็นช็อตๆ นะครับผม อาจสิบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับผม ติดตามมันครับผม ครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ แต้มแรกครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปไล่มาเบิ่งครับผมนี่ ย่างเบิ่งมาเรื่อยๆ ครับ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ ตายคาบ่วงเลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับผม ครับ ตายคาบ่วงครับตัวนี้ กัดบ่วงมุ่นหมดครับผม บ่วงหักเลย มันหมานครับผม แต้มแรก โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บหนูครับผม โดดดงๆ แล้วครับผมนี่ แต้มสองครับผมนี่ โดดดงๆ แล้ว แต้มสองครับผม มันหมานครับ หางอยู่ทางใดเนาะ โอเคครับผม มันหมานครับ แต้มสอง นี่ครับผม งามๆ ครับตัวนี้ แต้มสอง ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม มาครับนี่ บ่วงเหลือเจ็ดหลังครับผมนี่ ย่างขึ้นมาถนน มาพ้อปลาอยู่ปากท่อครับนี่ ปลาค่อน้อย มันๆ ครับผม มาพ้อปลาค่อน้อยอยู่ข้างท่อ ปากท่อน้ำไหลครับ เอาไปปิ้งครับผมนี่ เหลือบ่วงอีกเจ็ดหลังครับผมนี่ ต่อหน้านี่ สิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ ไปติดตามมันครับผม ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ มันๆ มันๆ มาครับผม มาเบิ่งหมายเจ็ดหลังเฮาครับ หมายเจ็ดหลังสุดท้ายเฮา ใส่ไว้ข้างทางครับนี่ มีโตบ่ มิดจีรีครับผม บ่ทันแล่นครับ ยังซื่อๆ อยู่ครับ บ่ทันมีโตครับผม ยังบ่ผ่านบ่วงเลยครับ บ่ทันออกบ่ ยังเงียบอยู่ครับผม หนูบ่ทันออกครับผม หนูอยู่ในสระอยู่ จั่งลุ้นกันใหม่ตอนเช้าครับผม สรุปแล้วก็หมานสองโตครับผม แต้มหนูสองโต ปลาตัวหนึ่ง งามๆ ครับ หนูก็เลย ไปครับผม กลับหม่องพักครับผมบัด ครับผม พี่น้อง มานี่ครับผม เป็นแต้มที่ 5 ครับผม สองแต้มได้ก่อนมันสิ ผมย่างมาเบิ่งใบบักกูดเพิ่น เพิ่นบอกให้ย่างมาเบิ่งใบบักกูดอยู่เถียงนาโอ่งแดงครับผม ย่างมาเบิ่งใบบักกูด บ่ได้ใบบักกูดครับผม ได้หนูไปสองตัวครับ แต่บ่ได้ถือกล้องมานำ แล้วก็มายามอีกรอบสองครับนี่ ได้อีกแล้วครับผมนี่ แต้มงามๆ ครับผม ยามรอบสองครับ มันๆ ครับผม ติดตามครับผม ยามไปเรื่อยๆ ครับ ถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนนะครับผม อาจสิบ่ต่อเนื่อง โอเคครับผม รอบสองยามเรียบร้อย หมานตัวเดียวนั่นแหละครับผม ตัวเดียวนั่นแหละครับ รอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม สิเป็นจั่งใด เข้าทับ เข้าที่พัก เข้านอนแล้วครับบัดนี้ จั่งว่ากันใหม่ครับ มื้ออื่นเช้า ติดตามเบิ่ง สิมีแต้มเพิ่มอีกบ่ ลุ้นกันครับผม เช้าแล้วครับผม ได้เวลายามบ่วงแล้วครับผม ยามบ่วง ลุ้นบ่วง รอบเช้าครับผม อากาศกะลมเย็นวีวีครับผม มื้อนี้มาลมแฮงช่วงเดิกๆ ครับผม บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ไปครับผม พาย่างไปเบิ่งบ่วง ยามบ่วงครับ ครับผม ว่าอยู่บ่วงไปไส พี้ครับผม อยู่นำน้ำพี้ครับพี้ หมานนะครับผม แต้มแรกยามเช้าครับผม หมานๆ ครับผม ว่าอยู่บ่วงเสียไปไส เห็นแต่หมายว่าซั่น โอเคครับผม หมาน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  รอบเช้า แต้มแรกครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับผม เฮ้ย เหลือบ่วงเจ็ดหลังครับผม ต่อหน้านี่ครับ แต้มเดียวเหรอครับนี่ ยามมาเบิดล่ะ สงสัยสิแม่นแต้มเดียวแล้วครับมื้อนี้ รอบเช้า หนูไปแต่ออกกะบ่ออก หม่องมีแต่งามๆ ครับ หม่องบ่คาดคิดพันได้อยู่ อันหม่องคิดไว้พันบ่ออก หนูก็ได้ เฮ้ย ติดตามมันครับผม เจ็ดหลังสุดท้ายสิเป็นจั่งใด มิดคือมีแท้เนาะ สิมีตรงมีแต้มบ่ เงียบกริบเลยครับ ซื่อๆ อยู่ บ่มีฮอดหนูสิผ่านบ่วงครับ โอ้ หลังนี่ต่ำ คือดอกครับผม แม่นแต้มเดียวล่ะคือ ยามเช้านี่ ไม้ก็ว่ามันขี้ไล่นะครับผม คลองก็อย่างงาม กะตำอยู่เด้ แต่คือบ่ถืกบ่วง มันแล่นแนวใด บ่หมานครับผม แต้มเดียวเท่านั้นแหละครับผม รอบเช้า หนูก็งามอยู่ หม่องนี้ก็เลย แต่ว่าบ่วงเหลือมาเจ็ดหลัง มันได้ใส่บ่คัก นี่ครับ คลองก็บ่แม่นขี้ลายเลยครับนี่ โอ้ย ไปครับผม กลับบ้านกลับซ่องครับผม <coughs> บ่วง 100 หลังพอดีครับ หนูกัดมุ่นไปหลังหนึ่ง เอาถิ่มแล้ว ไปครับผม ย่างกลับหม่องพักครับผม เตรียมตัวกลับบ้าน ครับผม สำหรับแต้มรวมมื้อนี้ครับผม ยามคืนกับยามเช้าครับ เช้ารอบหนึ่ง เช้าโตหนึ่งครับผม ยามคืนยามสองรอบ ได้ห้าแต้มครับ รวมๆ แล้วก็หกครับผม กับบ่วง 100 หลัง โอเคครับผม ถือว่าหมานๆ อยู่ ใส่งามๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เด้อครับผม บัดนี้ ติดตามคลิปหน้าเบิ่งครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมาน พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เก็บสิ่งเก็บของกลับบ้านครับ เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของกลับบ้าน พ้อกันคลิปหน้าครับผม